เอ้ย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  เอ้ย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  ขอเสียงเพลงก่อนหน่อยเร็ว ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี1 2 3 4ก็ถึงที่เฮเอ้ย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  ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาวว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดีฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้ไปที่เท่เท่ดนตรีดีดีเพื่อนสาวเธอตอบยังไม่ลังเลใจว่าคืนนี้ไปต้องไม่เกินตีสี่ 1 ทุ่มต้องรีบแต่งตัวรักสวยรักงามแต่ก็ต้องรักดีก่อนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ เอ้ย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 
ขอเสียงปรบมือให้กับไมค์
Oh man.
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับพี่เจว่ายังไงบ้างครับนั่งไม่ติดเก้าอี้ไหมครับ
เมื่อกี้แบบไม่ได้สนใจเลยอะว่าร้องเพี้ยนไม่เพี้ยนไม่สนใจอะไรเลยอะ หน้ามองหุ่นก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย
พอละ
ไม่จบแล้วตบมือเลยปรบมือเลย
พอละ พอละพอละ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับไมค์ครั้งหนึ่งครับผม เอาละครับและตอนนี้ครับผมขอเชิญ girl อีก4คน